Z T V.
และตอนนี้เอ็กก็อยู่กับผู้บริหารของ XPENG แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับคุณเอครับ
ค่ะ ไฮไลท์ปีนี้มีอะไรบ้างคะ
บูธของ XPENG เนี่ยปีนี้เรามาด้วยคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า leading the future of เอ ไอ mobility เพราะว่าแบรนด์ XPENG เราเนี่ยเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของนวัตกรรม ส่วนไฮไลท์ของบูธแน่นอนก็อยู่ที่รถ สอง รุ่น ที่ผ่านมาเนี่ย XPENG เราได้เปิดตัวรถ เอส ยู วี ที่เราเรียกว่า จี ซิก ไปสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับจากลูกค้าล่าสุดในงาน Motor Expo ครั้งนี้ เราเลยได้นำยนตกรรมอัจฉริยะล่าสุดของเรา รุ่นนี้ก็คือ XPENG X ไนน์ เป็น เอ็ม พี วี ทรงสปอร์ตทรงคูเป้คอนเซปต์ของคันนี้มันจึงเรียกว่า The Spaceship มันคือยานอวกาศนะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็เหมือนยานอวกาศ แต่ที่สำคัญไม่เพียงแต่ดีไซน์ข้างนอกเท่านั้น ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร การเป็นผู้ช่วยคนขับเรื่องระบบความปลอดภัยก็เต็มที่แม่นยำตัว เอ็กซ์ ไนน์ ตัวนี้ก็จะมาด้วยราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็มีเรื่องของข้อเสนอพิเศษให้ด้วย แถม Wall Box Charge พร้อมติดตั้งฟรี การรับประกันต่างๆ ก็ถือว่าเต็มที่ทั้งประกันตัวรถ ประกันแบตเตอรี่ รวมทั้งประกันมอเตอร์ขับเคลื่อนด้วย แต่ที่สำคัญนะครับคุณเดชก็คือเรามีโปรแกรมพิเศษที่เราเรียกว่า Mobilife Mobilife เนี่ยเป็นสิทธิพิเศษของการสะสม point และไปใช้แลกใช้บริการ ลูกค้าที่จับจองรถทั้งสองรุ่นของเราทั้ง จี ซิก และ เอ็กซ์ ไนน์ เราก็มี point พิเศษให้ อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสมาที่งาน Motor Expo ในครั้งนี้ ก็อยากให้แวะมาที่บูธ XPENG ของเรานะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณนัทมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ